สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม อ่ามื้อนี้วันพุธเนาะค่ะ เป็นวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของเซียนอ้ายแล้วก็แอดจินค่ะ อ่า เด่นเดินดีนะคะ คุณผู้ชม เด่นเดินดีเดินดีดีค่ะ คุณผู้ชม เอาบัดที่นี้ ถ้าไม่มีสามตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องดูนะคะ คุณผู้ชมต้องดู เพราะว่าสามตัวนี้นะคะ มาตัวหนึ่งหรือสองตัว เดินดีมาตั้งแต่ ช่วงต้นเดือนค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเพิ่งเก็บสถิติเมื่อวันที่สิบสามมาค่ะไกลเออช่วงกลางเดือนมาเนาะค่ะ เข้าทุกรอบค่ะ คุณผู้ชม บางรอบก็เข้าสองตัว เพราะว่ามีสามตัวมาตัวเนาะค่ะ บางรอบก็เข้าตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางนะคะนำมาเสนอคุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะ ลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน ตอนนี้ฟ้าวฟ้าวค่ะ คุณผู้ชมความบอกก็เลยฟ้าวไปนำกันค่ะ อัน ไปทำบุญค่ะ เพิ่นจะฉันเพลตอนนี้ก็เบิ่งด้วยค่ะ คุณผู้ชม สิบโมงกว่าแล้วอ่ะสิบท่อนเพลค่ะ คุณผู้ชมเหลือระยะทางอีกประมาณ สามสิบ กว่าโลนี่ล่ะ ท่านบ่ว่าหลายกว่านั้นเนาะจินตนากากาเอาค่ะ ประมาณนั้นค่ะ คุณผู้ชมสามสิบกว่าโลนี่แหละ ก็จะไปให้ท่านเพลเนาะค่ะก็เลยส่งฟ้าวแหมค่ะ คุณผู้ชม คันจะบ่ลงก็คือจังจะลงบ่ทันเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนก็มัวแต่เตรียมของค่ะ เฮ็ดคนเดียวค่ะ คุณผู้ชมนี่ วิ่งไปเอา อ่าลอดเส้นเส้นเส้นลอดช่องนะคะ คุณผู้ชมสั่งเขาเจ้าไว้นะคะ หม้อเบอร์สามสิบหกค่ะ หนึ่งพันบาทนะคะสำหรับเส้นลอดช่องค่ะ แล้วก็น้ำตาลอีกค่ะ คุณผู้ชมน้ำตาลโตนดน้ำตาลทรายเนาะ เอามาเฮ็ดน้ำเชื่อมค่ะกะทิอีกหกกิโล หกกิโลบ่รู้สิพอบ่พอค่ะบ่รู้สิมันบ่ จังไปซื้อเพิ่มอีกเนาะค่ะถ้ามันบ่นั่น ก็บ่ได้ชิมพร้อมค่ะ คุณผู้ชมเอ้ยฝ่าวแห้ง เอาบุญนำกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม วันนี้วันคริสต์มาสค่ะเนี่ยจินตนาก็จะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันพุธค่ะ แล้วก็เซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชมเซียนอ้ายจินตนาพวงไปน้ำเพลินเนาะค่ะเพราะว่าจะได้เร็วขึ้นแล้วก็คลิปต่อไปกับสามเซียนนะคะ คุณผู้ชม อ่าแล้วก็มีเซียนหนองหานอีกค่ะ จินตนาจะลงตามกันอีกเนาะค่ะเนาะจากของแอดจินแล้วเราก็เป็นเซียนหนองหานค่ะ ลงเซียนหนองหานเสร็จแล้วก็จะคลิปรวมสามเซียนด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมสองคลิปนะคะเอาท่านอยู่ดอกเนาะค่ะ ก็อยากฝ่าวลงก่อนถ้าเทียมไปคุกคักอยู่ในวัดเนาะค่ะ ขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชมถ้าคิดว่าอ่าตอนนี้นะคะทึ่งขับรถทึ่ง อ่า อัดคลิปเนาะ แต่บ่เหมาะปานใดค่ะคุณผู้ชมบ่แม่นว่าปานใดล่ะก็ไม่เหมาะเลยแต่ว่ามันจำเป็นนะคะแต่ว่าจินตนาก็เบิ่งช่วงอยู่ค่ะ ก็ไม่ขับเร็วค่ะแต่ว่าก็เบิ่งรถข้างหลังบ่มีจินตนาก็เลยถือโอกาสเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ สันแนวทางเขาก็สิลงบ่ทันค่ะเพราะว่าอยู่นั่นก็สัญญาณก็จะบ่ค่อยมีเพราะมันอยู่เทิงภูค่ะ น้องเขาก็ชวนค่ะคุณผู้ชมชวนไปทำบุญบอกว่ามื้อนี้มันต้องลงเลขไว้ก่อนเนาะค่ะ ก็ส่ง บ่มีคนเฮ็ดให้จังซี่นะก็รับผิดชอบไป เอาทำบุญนำกันสาธุค่ะคุณผู้ชมสาธุสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำกันค่ะ เพิ่นเบิกเนตร อันพระอุปคุตแหมค่ะ อยู่วัดเทิงภูพุ่นนะ อยู่ทางเขาสวนกวางค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็เป็นทางลัดเข้าไปอยู่ค่ะเดี๋ยวจินตนาก็จะเอาบรรยากาศเส้นทางไปคุณผู้ชมเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะแนวทางเป็นเพียงแนวทางก็ค่ะคุณผู้ชมนำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะจินตนาจะชอบพูดคำนี้เพราะว่า มันต้องมีคำอธิบายประกอบจนว่าว่าติดปากแล้วค่ะคุณผู้ชม <coughs> คันจินตนาเว้าอันใดบ่ถูกอกถูกใจเนาะค่ะเว้าบ่ บ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยค่ะคุณผู้ชมขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นภูแล้วค่ะ ลาวพัฒนาสามเซียนค่ะแอดจินตนาแล้วก็แอดจินแอร์สูตรเต็มนะคะแล้วก็ เด่นเดินดีนะคะแล้วก็เซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม มีนำกันสามเซียนค่ะสามชุดนะคะคุณผู้ชมในคลิปนี้ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางดีกว่าเนาะค่ะเนาะจินตนาก็บอกมาโดนแล้วค่ะ ค่ะลาวพัฒนาของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม เซียนอ้ายวันที่ยี่สิบห้า อ้ายเพิ่นไหมา วิ่งแปดและสามบนล่างค่ะ แปดและสามบนล่างเลขติดหกเจ็ดศูนย์สี่ค่ะจับวิ่นกันค่ะคุณผู้ชมจับใส่กันค่ะแต่ว่าเพิ่นก็จับมาให้แล้วค่ะก็คือเพิ่นจับคู่ให้มีหกแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดสี่แปดค่ะสามหกสามเจ็ดสามศูนย์แล้วก็สามสี่ตัวเดซิมาตัวใดคุณผู้ชมมากระจับเอาค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมดด้วยกันแปดคู่ไปกับบนและล่างนะคะที่ผ่านมาค่ะเพิ่นให้วิ่งศูนย์และห้าเข้าห้าค่ะคุณผู้ชม อ่าแปดห้าเข้าห้าเข้าแปดห้าค่ะ นี่ค่ะ แปดห้าตรงๆค่ะคุณผู้ชม เนี่ยจับใส่กันแบบนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมงวดนี้นะคะ กะ มักตัวใดกะเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปไปต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อค่ะตอนนี้เด็ก <laughs> จินตนาก็งงเด็กแล้วค่ะ อ่า ห้าทุ่มกว่าแล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนากับข้าเคี่ยวกะทิอยู่โอ้ยหนอ ก็เลยลงสาเลยสินอนบ่เต็มที่ค่ะรถแหงหลายน้ำถนนค่ะคุณผู้ชมระยะทางกะไกล อ่าก็เลยอยากฝ่าวลงแนวทางเนาะค่ะเดี๋ยวจากคลิปนี้แล้วจินตนาจะ อ่า ลงแนวทางลาวพัฒนาร่วมเซียนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าของลุงทรงเสร็จแล้วนะคะก็จะลงร่วมเซียนกันไปเรื่อยค่ะเรือนั้นร่วมเซียนเลยเพราะว่าจินตนาจะบ่ทันเนาะค่ะเนาะเพราะว่านอนดึกเกินไปก็บ่ดีค่ะ สุขภาพบ่ค่อยดีค่ะคุณผู้ชม ก็คงสิบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะไปต่อค่ะของแอดจินค่ะ แอดจินให้วิ่งอ่า งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะให้วิ่งห้ากับสี่ ผลออกแปดห้าค่ะคุณผู้ชม บอมีแปดหานะคะมีแต่เก้าห้าหกห้า ค่ะเข้าแต่ตัววิ่งค่ะงวดนี้กับแปดมาอีกคือเก่าค่ะคุณผู้ชมแปดกับสองนะคะ แปดกับสองบนล่างค่ะแล้วก็แปดสองแปดสี่แปดหกค่ะแล้วก็สองหนึ่งสองสี่แล้วก็สองหกค่ะค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมมาไปเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ ค่ะแนวทาง เด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีอันนี้เขามาหลายงวดแล้วค่ะงวดนี้มีสามสี่ห้าเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาค่ะวันที่ยี่สิบสามค่ะคุณผู้ชม ก็สี่ห้าหกเข้าไปหาเนาะค่ะพวกผลออกสองแปดห้าค่ะคุณผู้ชมบ่ต่างกับเลขวิ่งค่ะเพราะว่าให้มาสามตัวเข้าหนึ่งตัวหรือสองตัวค่ะคุณผู้ชมงวดก่อนกับเก้าสองค่ะเข่าสองอยู่ค่ะเข่าสองอยู่ งวดวันที่ยี่สิบเนาะค่ะงวดวันที่สิบแปดค่ะคุณผู้ชม งวดวันที่สิบแปดก็ให้หกเจ็ดแปดกับเขาเจ็ดสี่หนึ่งเนาะค่ะเขาสามเจ็ดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็งวดวันที่สิบหกนะคะ งวดวันที่สิบหกออกหกศูนย์หนึ่งเขาสองตัวค่ะ งวดวันที่สิบสามนะคะคุณผู้ชม วันที่สิบสามก็แปดเก้าค่ะกอดข้อกันเนาะค่ะอันนี้ก็กอดข้อกันค่ะคุณผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้สองสิบ อ่าสองงวดนี้ก็คือสิบสามแล้วก็สิบหก สิบแปดแล้วก็ยี่สิบค่ะคุณผู้ชมเข้ามาตลอดอยู่ค่ะสิบแปดแล้วก็ยี่สิบนะคะยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสามค่ะเขาเง่ามากค่ะคุณผู้ชมปกติน่ะมาตลอดปีนะคะแต่ว่า อ่ามาหลุดอยู่ช่วงเมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชมเดือนเมื่อกี้นะคะหลุดหลุดบ่อยมากหลุดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมจนทอค่ะเอาค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะคุณผู้ชมอ่างวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงหมานๆนะคะเราจะได้มีเงินกินปีใหม่กันเนาะค่ะเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ